ยิกไม่ทันแล้วกรุงเทพเหรอมาไกลสุราษฎร์ไปก่อนแต่สมอน้องสาวมาหากันร่มอยู่หน้าเมืองเห็นไหม
ไหน
นั่นอาจจะกันร่มงานกันหลานเขาจ้าจ้าจ้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับ เซริก้ามาแล้วครับโตโยต้าเซริก้า30 ปีเจอกับอะไรนั่นโอ้โห
เอาพร้อม200 ลิตร เอาเหมือนเดิม
เฮ้ยเซริก้าได้แรงจริงๆ ใส่
เวลาเหลือน้อยแล้ว
เข้ามาแล้วพัทลุงครับผู้หญิงขับนะครับตัวดีนะครับผู้หญิง หญิงไม่ชายว่าว่ากระเทย
ไหนอ่ะผู้หญิง
เห็นผมยาวๆคงไม่ใช่ผู้หญิงชาย พัทลุง มาก็มา
จบจากรุ่นนี้แล้วนะครับจะเป็นรุ่น open relay นะครับ
แรงไหม
แรงที่
โอเคจะดู
รุ่นนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ โอ้ยพี่แกดูสีรถคันนี้นี่แรงเลย
วันรอบอยู่ตั้งมันต้องโลมันที่ เอามาดูสุราษฎร์ธานีครับ
เอาไปแล้วไปแล้ว
ลูกหนึ่ง
เบอร์เดิมเบอร์เดิมเปล่า เบอร์เดิมนะ เบอร์อะไรเบอร์เดิม209
เจ้าดำปืนไม่ยอมบอกกูขอพูดตายเลยวะ
ดำบอกแล้วอย่าให้ไหลถ้าพอไหลปั๊บฟาวทันที
แคบหลอกๆละคือไม่ได้น้อย แคบแคบแคบ วันนี้จังหวัดตรังครับมอเตอร์ไซค์ไม่กล้ากับมันแล้วเอาทำไม
นะครับพัทลุง ตอนนี้หมดยังรถ ท่านผู้ชมนะครับ ที่อยู่ได้นะครับ
จะดับปืนอีกรอบนึง ไปแล้ว ถอยกลับมาเบิ้ลยางให้ดูกันเลย
จบจากรุ่นนี้แล้วจะเป็น open relay นะครับเตรียมรถไว้ดี เดี๋ยวจะเรียกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คันนี้จะดับปืนครับอยู่ในจังหวัดตรังในตลาดจังหวัดตรังทุกค่ำคืนก็เห็นกันอยู่คันนี้ ของทีมงานบุญเลิศคาร์เซนเตอร์เจเบนน้องซันนั่นแหละของน้องไม้เขา เด็กไม่อยู่รู้สึกจะไหลเอา คนเดียว คนเดียว ตั้งสติดีน้อง งอนิวเยอะมันยิบมือหน่อยเดียวแต่นิวฮะเอาดูให้ดีจะดับปืน ตั้งสติหน่อยน้องไปแล้ว
เหมือนเดิม
ไอ้ยา
ไปได้น้องไปแล้วไปเลยไป ไม่ต้องถอยมา